สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์แล้วมาหลกหญ้า คันแข้วหญ้าค่ะพี่น้อง อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา ข้าวยายธรกำลังงามๆ ยายธรสิมาหลกหญ้า ผักปอดเด้พี่น้อง ผักปอดนะคะ บ้านยายธรเรียกผักปอดนี่ แต่ละบ้านก็สิเอิ้นต้นไส้เอียน แต่ว่าบ้านยายธรเอิ้นผักปอด ต้นอันนี้นะ โอ้ย มันใหญ่ไปนำข้าวเลยเด้พี่น้อง นี่ น้ำคือหลายแต่ว่า เดี๋ยวจะหลกหญ้าก่อนเด้อค่ะเด้อ เหลียวเบิ่งเผินๆ พี่น้องสิว่ามีแต่ต้นข้าว บ่แม่นเด้พี่น้อง ถ้ามายืนดูใกล้ๆ ก็มีแต่หญ้าสับอยู่ระหว่างกอข้าวแหละพี่น้อง ข้าวก็งาม หญ้าก็อัว เข้ากันคัก หลังบ้านยายธรนี่ล่ะค่ะ มันใกล้ตา ใกล้หู ใกล้ตา คันแข้ว เวียกก็หลายอันหลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง พอดีละมีท่งไฮ่ท่งนาก็ดีหลังบ้าน หลกหญ้าออก เอาไว้ทำคอนเทนต์ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บ่แม่นดอก จริงๆ ล่ะชีวิตชาวนาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลกหญ้าหลกยู หม่องใดมีหญ้าเฮาก็ไปดึงหญ้าออก เพียงว่าตะกี้บ่ทันมีตัวตน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาจั่งซี้ซุปีละ ก็หลกแบบจั่งซี้ซุปีละพี่น้อง มีหญ้า ผู้เพิ่นแต่เพียงเฮาบ่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นี่ยายธรก็จะมาถอนหญ้าออก มันนาดำก็มีหญ้าเด้พี่น้อง หม่องมีหม่องบ่ แต่ว่าหม่องใดมีเฮาหลกออกมันก็บ่งำ ข้าวก็งามโอนโตนโลดเด้เดี๋ยวนี้ เบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายสู่เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง พอมาดูใกล้ๆ มันก็จะมีแต่หญ้าแบบนี้ หญ้าผักปอด หญ้าไส้เอียน หญ้าสารพัดหญ้านั่นล่ะพี่น้องนี่นะ คันออกล้าวออก บัดนี้ก็สิกอใหญ่เลยเด้นี่ อันซุมที่ยายธรหลกนี่เป็นข้าวดอเด้พี่น้อง ข้าวอีเตี้ยแดงเล้าแตก แล้วก็ข้าว กข 22 แล้วก็ข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทอง ซุมนี่ข้าวดอเด้ที่ยายธรดำวังละลานี่พี่น้องนี่ ยังใหญ่บ่ทันเต็มที่ ข้าวกำลังสิกินปุ๋ยแล้วก็แตกกอแหม อุ้ย ได้จังหวะคัก ฝนตกมาว่าหั่น 10 กว่ามื้อ รินใส่ข้าว โอ้ งามเขียวดีคักค่ะพี่น้องนี่ ย่างลงไปเห็นก็ดึง คันดึงออกแล้วก็งามหูงามตาเนาะพี่น้องเนาะ เสียอย่างเดียวคันแทนานี่ก็ฮกแหน่จักหน่อย พ่อใหญ่ยายธรก็บ่ว่างหลายค่ะพี่น้อง จ่งไว้หั่นละ ไว้สิเกี่ยว ไว้ถ้าตัดให้งัวพะนะ ลาวว่า มันฮกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ลางหม่องก็บ่งามแล้วเนาะ หญ้าเหยียบมัน หม่องใดบ่งามเอาหญ้าออก ยายธรว่าเอาปุ๋ยมาใส่เลยเด้อตู้ เท่งปุ๋ยลงไปเลย หม่องใดมันบ่งามให้มันส่ำหมู่ซะดอก หลกไปหลกไปก็สิย่างพุ้นละพี่น้อง เบิ่งนี่ผักกะเดียง โอ้ บ่แม่นผักกะเดียง ผักกาดนา โอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ทางล่างน่ะพี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่ามันก็สิเบิดอายุขัยของมันเองดอกอันนี้ แต่ว่าหลกออกจักหน่อยละแปนหูแปนตาแหมพี่น้องคะ นี่ มีฮอดอัน ผักนั่นผักนี่ หม่องใดเห็นบ่กอบ่ใหญ่นี่ มีฮอดปูนาพี่น้องคะ สิพาย่างลงไปทางลุ่มพุ้นน่ะ ข้าวกีบเดียวซุมดำแต่ตำอิดตำกอพี่น้องคะ เบิ่งแหน่ สวยงามตามท้องนาเลย จะเป็นสดชื่นคักค่ะพี่น้องคะ นี่น่ะ อันซุมดำตะอิดตำกอเห็นบ่ กอใหญ่ต้นใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง อันที่ยายธรหลกหญ้าหว่างหั้นน่ะ เป็นข้าวดอ ข้าวอายุสั้น ย่าง อันเขามาเลยท่งทงลงท่าก็ย่างไปสุดๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยู่เด้ มีผู้มาตัดหญ้าให้ เห็นบ่ เดี๋ยวยายธรสิย่างลงไปย่างให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ข้าวตอนนี้กำลังแตกกอหนาคึบแล้ว ข้าวกีบเดียวนะ เอาไว้ทั้งลุ่มๆ หม่องน้ำหลายๆ พุ้นนะพี่น้อง หมู่นี้กำลังสวยงาม ใบใหญ่เปเลค่ะพี่น้อง เขียวทุ่งท้องนาค่ะ ค่ะพี่น้อง ไผสิมีความสุขส่ำซาวนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เห็นข้าวมันเติบโต ยายธรก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งตั้งแต่ดำ ตั้งแต่หว่าน ตั้งแต่หลกกล้าพุ้นล่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กอใหญ่เลยเด้พี่น้อง ตรงนี้มันสูง ดูกอ นี่ยายธรจะจับให้ดูว่ากอส่ำใดพุ้นน่ะ เปรียบเทียบกับมือยายธรกับต้นยายธรนี่แหละ นี่แหละพี่น้องคะ ดำนาห่างๆ มันก็กอใหญ่ๆ แบบนี้แหละ นี่ อ่อนซอนไหม กอกีบเดียวค่ะ อุดมสมบูรณ์เต็มที่ค่ะพี่น้องคะ ยายธรก็เป็นสาวชาวนา <laughs> บักรถถังมาบ้านบักหล้าค่ำแล้วว่าซั่น มีความสุขคือหยังเด้อค่ะพี่น้องคะ ย่างท่งย่างท่าจังซี้ ไปกับหมาคู่ใจ ผู้ใหญ่เป็นคนถ่ายรูปให้ จบคลิปค่ะพี่น้องคะ เสร็จภารกิจวันนี้ค่ะ